สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นนะครับ เช้าวันศุกร์นะครับที่ 8 มกราคมนะครับ 2021 นะครับ ตอนนี้ก็เวลานะครับ7นาฬิกา48 นาทีนะครับ ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ประเทศออสเตรเลีย นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับวิเคราะห์นะครับราคา Bitcoin นะครับ แล้วก็Ethereum นะครับ แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ย เราก็จะมานะครับ วิเคราะห์แล้วก็แกะรอยนะครับ Fundamental นะครับ ปัจจัยพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับนะครับ World Market Cap นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ทั้ง Bitcoin และก็ Ethereum นั้นก็สามารถนะครับทำสถิติใหม่นะครับที่น่าสนใจมากๆนะวันนี้เราก็จะ มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ก็มีข้อมูลดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราตามไปนะครับ แกะรอยนะครับ Bitcoin และก็ Ethereum กันเลยครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง Channel ของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆนะครับคอนเทนต์ดีๆ ข้อมูลข่าวสารเชิงลึกนะครับ จากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านนะครับ Fundamental นะครับ ปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็นะครับ Technical Analysis นะครับ ในเกี่ยวกับตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆ Subscriber นะครับ โอเค เรามาดูนะครับในนะครับ Ethereum ครับ ตอนนี้ก็สามารถนะครับขยับเข้ามาอยู่ใน top 10 นะครับWorld Market Cap นะครับ มีมูลค่าทรัพย์สินนะครับ อันดับที่เท่าไหร่ครับ มาดูกันครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่อันดับที่ 88 ของโลกนะครับ 88 ครับ Ethereum เห็นไหมครับนะครับ ซึ่งอยู่เหนือ Bristol Myers Squibb นะครับ แล้วก็อยู่เหนือ United Parcel Service นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ Ethereum นะครับก็มีมูลค่านะครับทรัพย์สินนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 139.45 billion นะครับ US ดอลลาร์ นะครับก็นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ ซึ่งมันก็มีความเชื่อมโยงกับนะครับราคานะครับ เพราะว่ามีผู้ถือนะครับ หรือมีความเชื่อมั่นและก็นิยม Ethereum กันมากนะทำให้ราคาพุ่งขึ้นสูง และก็มีโอกาสที่จะทำลาย all time high นะครับ แน่นอนครับตำแหน่ง ใน World Market Cap เนี่ยก็ขยับขึ้นมาติด top 100นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ 88 นะครับ ซึ่งนะครับ เราจะมาดูนะครับ Bitcoin นะครับ ตัวพ่อของเรานะครับ Bitcoin ของเรานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในจังหวะที่นะครับ ราคาขึ้นมาทำ new time high ในทุกๆวันเนี่ย ปัจจุบันของเรานี่นะครับ Bitcoin เราเนี่ยก็ตอนนี้นะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 แล้วนะครับอันดับที่ 10 นะครับ Bitcoin นะครับตอนนี้ก็อยู่ ต่ำกว่า Tesla กับ Facebook เห็นไหมครับ Facebook อยู่อันดับที่ 8 นะครับ Tesla อยู่อันดับที่ 9 นะครับ Bitcoin เรานะขึ้นมาอยู่อันดับที่ 10 นะครับก็อยู่เหนือ Tencent นะครับของจีนนะครับแล้วก็ Alibaba ของจีนครับตอนนี้นะครับ Market Cap นะครับมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดของ Bitcoin ก็อยู่ที่ 697.03 billion US ดอลลาร์ครับนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับนะครับใครที่ถือนะครับ Bitcoin นะครับระยะยาวนะครับขอย้ำนะครับระยะยาวนะครับเพราะว่ามูลค่านะครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตาม Market Cap นะครับแล้วก็ตาม กลไกของตลาดนะครับ ตอนนี้ก็มาสรุปให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าปรากฏการณ์โลกนะครับทั้ง Ethereum และ Bitcoin นะครับ มี Fundamental ที่เรียกว่าแข็งแกร่งแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับ โอเค อันนี้นะครับเราก็ จะมานะครับแกะรอยและวิเคราะห์นะครับ Bitcoin กันนะครับว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับก่อนที่จะไปนะครับ วิเคราะห์ Bitcoin กันนะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับว่าวันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับในการลงทะเบียนนะครับผมมีคอร์สเรียนนะครับ ครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีหลายท่านนะครับลงสมัครมาแล้วลงทะเบียนมาแล้วนะครับก็นะครับคอร์สรุ่นที่2นะปี 2021 นี้นะครับก็จะเริ่มเรียนพรุ่งนี้นะครับจะเปิดเทอมเริ่มเรียนพรุ่งนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถลงทะเบียนวันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เอา QR code นะครับให้สแกนนะครับทักไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับก็ในคอร์สนี้นะครับจะเริ่มเปิดเรียนพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ จ่ายค่าเทอมครั้งเดียวนะครับเรียนทั้งปีนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วนะครับในคลาสสอนอะไรบ้างนะครับ ในคลาสเนี่ยผมก็จะสอนตั้งแต่นะครับ ปัจจัยพื้นฐานนะครับปัจจัยพื้นฐาน fundamental นะครับซึ่งนะครับเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับที่นะครับ นำมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็วิเคราะห์โดยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็เป็นสมาชิกของ The Matrix นะครับ The Matrix Crypto นะครับซึ่งก็เป็นองค์กรที่นะครับมีทีมงานที่ทำการ analyze นะครับรวบรวมข้อมูลนะครับแบบ professional เลยนะครับอยู่ทางสหรัฐอเมริกานะครับตรงนี้ก็คือจะเป็น ตัวเชื่อมโยง แล้วก็เป็นตัวที่ผมดึงข้อมูลนะครับเชิงลึกนะครับจากต่างประเทศนะครับมาถ่ายทอดและก็มาสอนนะครับในห้องเรียนนะครับก็จะมีนะครับ การสอนนะครับเกี่ยวกับ technical analyze นะครับซึ่งใน technical analyze เนี่ยก็จะมีการสอนให้ดูการอ่านกราฟนะครับไม่ว่าจะเป็น pattern นะครับ เส้น EMA line นะครับจะเป็น candlestick pattern นะครับหรือจะเป็น triangle pattern นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งหลักๆนะครับ pattern ที่ popular นะครับที่นิยมใช้กันทั่วโลกเนี่ยผมก็จะมาสอนนะครับตั้งแต่คนดูกราฟไม่เป็นนะครับรวมทั้งการสอนดูแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็ดูนะครับการเข้าซื้อนะในเวลาที่เหมาะสมนะครับในราคาที่ต่ำสุดในราคาที่นะครับ breaking out นะครับ การ แล้วก็ยังมีห้องต่างหากนะครับเป็นห้อง Signal ให้ด้วยนะครับว่า เวลานี้นะควรจะเข้าซื้อหรือนะครับจะเข้าขายในเวลาใดที่ได้กำไรสูงสุดนะครับแล้วก็นะครับในคลาสเนี่ยก็ยังจะมีการสอนนะครับการกระจายความเสี่ยงการลงทุนนะครับในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับอย่างปลอดภัยนะครับ และก็ทำกำไรได้มากที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ 300% ถึง 1,000% หรือมากกว่านั้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนักเรียนรุ่นที่ 1 เมื่อปีแล้วเนี่ยปัจจุบันนะครับ ก็ทำกำไรเกินกันไปแล้วเนี่ย 300% นะครับ 300% กันไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเข้ามานะครับเรียนนะครับรู้นะครับในคอร์สของผมเนี่ยก็สามารถนะครับสแกน QR code นะครับแล้วก็ทักไลน์มาคุยกันได้วันนี้นะครับวันสุดท้ายนะครับลงทะเบียนนะครับถ้าใครลงทะเบียนวันนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะลดให้ 25% นะครับราคาปกติเนี่ย 3,999 นะครับขอโทษครับ 3,900 ครับแต่ถ้าลงทะเบียนวันนี้นะครับทักไลน์มาคุยกับผมเนี่ยลด 25% ก็เหลือแค่ 2,900 บาทนะครับก็จ่ายครั้งเดียวนะครับเรียนทั้งปีนะครับแล้วก็ ผมก็ยังเป็นโค้ชนะครับเป็นพี่เลี้ยงให้นะตลอดนะครับระยะเวลาการ สอนและก็การลงทุนนะครับทั้งปีนะครับตรงนี้ก็คือว่าเป็นโบนัสสุดๆเลยนะครับมีห้องเรียนนะครับมีห้อง Signal นะครับแล้วก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวคุยกับผมได้ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆรบกวนนะครับใครสนใจก็สแกน QR code นะครับแล้วก็ทักไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับโอเคนะครับอันนี้เราจะเข้าไปนะวิเคราะห์นะครับราคา Bitcoin กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับโอ้โหเมื่อคืนนะครับ ก็นี่ครับล่าสุดผมเข้าไปดูนะครับเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ หลายท่านอาจจะมีเรื่องอะไรนะครับใจหายวูบนะครับเพราะว่า เรามาดู time frame H1 กันก่อนนะครับสรุป H1 นี่เห็นไหมครับ ก็คือทะลุเกิน 38,000 นะครับผมแจ้งไปเมื่อวานนะครับเป้าหมายผมนะครับหลายท่านอาจจะเก็บกำไรไปเรียบร้อยนะครับขึ้นไปถึง 40,000 เห็นไหมครับขึ้นไปถึง 40,000 นะครับซึ่งเป้าผมบอกไว้แล้วว่าอย่างน้อย 38,000 จำได้ไหมครับเมื่อคลิปที่แล้วนะผมแจ้งไปว่าเป้าหมายนะครับทำกำไรอยู่ที่ 38,000 หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือไปสร้างแนวต้านใหม่นะครับที่ 40,000 นะครับ427นะครับเมื่อเช้ามืดนะครับ3ชั่วโมงที่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือนะครับแล้วก็ย่อตัวลงแรงเลยนะครับถ้าใครดูกราฟไม่เป็นนะครับถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยก็คงหวาดเสียวแล้วก็คงนะครับอาจจะโดนล้างพอร์ตไปนะครับหรือถ้าใคร ตกใจอาจจะแบบเทขายไปแล้ว นะครับเพราะจริงๆแล้วไม่มีอะไรครับเป็นการย่อตัวนะครับเป็นการเขาเรียกอะไรเขย่านะครับเขย่าให้คนที่นะครับมือใหม่หรือแมลงเม่าเนี่ยนะครับหวาดเสียวกันนะครับคือย่อตัวลงไปต่ำสุดเลยครับเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วนี่ครับลงไปต่ำสุดนะครับที่ 36,500 นะครับกลมๆเห็นไหมครับซึ่งนะครับ เป็นนะครับเส้น EMA ของผมนะครับมาชนแนวต้านของผมนะครับเส้น EMA นะครับ51นะครับใน time frame H1 นี่นะครับผมวงให้ดูเห็นไหมครับนี่คือเส้น EMA ล่างนะครับ เส้น EMA ล่างนะครับเป็นเส้น EMA 51 นะครับถ้าใครอยากเรียนรู้นะครับ การอ่านเส้น EMA line นะก็เข้ามาเรียนในคลาสผมได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวต้านนะครับ ลงไปนะครับ เกือบถึงนะครับ แต่ไม่ถึงนะชนนะครับ ชนแล้วก็เด้งกลับขึ้นมา โดนช้อนซื้อกลับขึ้นมาครับ ปัจจุบันก็นะครับ3ชั่วโมงล่าสุดนี่ก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับ เด้งกลับขึ้นมาครับตอนนี้ก็เทรดอยู่ที่ราคา 39,188 เห็นไหมครับกำลังวิ่งอยู่อันนี้สดเลยนะครับนะผมให้ดูตลาดกำลังสดๆอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แล้วหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วยังไงครับจะไปยังไงต่อนะครับ จะขึ้นต่อไหมจะลงต่อไหมนะครับ ผมบอกให้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีกรอบให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ Bitcoin ได้ขึ้นมาทำ new channel แล้วนะครับ เป็น channel ใหม่นะครับ ตั้งแต่ราคานะครับ high เดิมนะครับ ตั้งแต่ราคาเดิมนะอันนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ เป็น new channel นะครับ ตั้งแต่ราคาเดิมที่ราคา30,000นะครับ เพื่อนๆจดไว้ได้เลยครับ 35,895 นะครับ เป็นแนวรับนะครับ ตอนนี้ต้านตรงนั้นเปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วนะครับ แนวต้านนะครับ 35,895 เปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะครับ ต้องดูต่อไปว่าจะรับอยู่ไหมรับดันตัวขึ้นไปนะครับ แล้วแนวต้านด้านบนแนวต้านใหม่นะครับ จดเลยนะครับ 4427 นะครับ แนวต้านใหม่นะครับ เพราะนั้นนี่คือ new channel นะครับ channel ด้านบนนะครับ ที่นะครับ Bitcoin จะวิ่งนะครับเขย่าขวัญให้คนหลายคนครับหวาดเสียวเล่นนะครับ โอเค เพราะนั้นถามว่าตรงนี้จะไปไงต่อนะครับ เรายังสรุปไม่ได้ต้องรอตลาดนะครับ ต้องดูกราฟนะดู pattern นะครับณตอนนี้นะผมมองให้นะครับว่าตอนนี้นะครับอาจจะวิ่ง sideway นะครับ ตอนนี้อยู่ sideway นะซึ่งผมจะรอดูอีกหลายชั่วโมงข้างหน้านะครับ ถ้าใครอยู่ในห้องเรียนนะครับ ใครเป็นนักเรียนผมไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งในห้อง Signal แล้วก็ห้องเรียนให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวมันจะ forming นะครับ pattern อะไรบ้างนะ อาจจะเป็น W อาจจะเป็น triangle หรือเปล่านะครับ แต่ผมอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆนะครับ อยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับ เป็น pattern ใหม่นะครับ อันนี้ดูให้ดีนะครับ ผมจะตีให้ดูนะครับ นี่คือเรียกว่า rising wedge pattern เห็นไหมครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ พุ่งขึ้นไปข้างบน 2 เส้นเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดอันตรายจุดหวาดเสียวนะครับ จุดนี้นะครับ ตรงปลายมันนะครับ ปลาย rising wedge pattern เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ประมาณเลย 40,000 ขึ้นไปประมาณ 43,000นะครับ ถ้ามันทะลุ 40,000 ไปแต่ไปหยุดที่ประมาณ 43,000 ไม่เกิน 45,000 นะครับ แล้วนะครับ มันมีโอกาสที่จะย่อตัวนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ 80-90%นะครับ ฟังให้ดีนะครับ 80-90%นะครับ ถ้า rising wedge pattern นะครับ forming แล้วมันเบรกนะครับ เพราะ pattern ตัวนี้เป็น pattern ที่ breaking down ครับ ก็คือย่อตัวนะครับ ก็คือมันไม่ได้ลงแบบว่า Bitcoin จะ reverse หรือยังเนี่ยยังไม่ reverse นะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่มันจะย่อตัวค่อนข้างรุนแรงนะ เพราะนี่เป็น pattern ที่แบบว่ามันจะถึงแนวต้านใหญ่ข้างบนนะครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่ใช่ 40,000 แล้ว ดูแล้วไม่น่าใช่ 40,000 ด้วยนะครับ อาจจะเป็น 40,000 เลยขึ้นไป อาจจะเป็น 43,000 45,000นะ เพราะมันจะเป็นปลายของ rising wedge นะครับ rising wedge เนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ ใครจะเทรดตัวนี้เสี่ยงขึ้นไป ถ้าขึ้นไปอีกหน่อย 43,000 ถึง 45,000 ก็ปิดกำไรได้นะครับ หรือว่ารอสัญญาณจากผมในคลิปต่อไปนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างจะมีความเสี่ยง เพราะว่า pattern นี้นะครับ พอไปถึงปลายมันนะครับ ปลายสามเหลี่ยมด้านบนเนี่ยมันก็จะย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวให้เห็นได้ตั้งแต่ 10%ถึง 30%เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมานะครับวิเคราะห์ในคลิปต่อไปว่าจุดที่ย่อนะครับ จุดที่ย่อนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าวันนี้ผมจะพอทำนายได้ไหมครับอ่ะจริง ๆแล้วนะครับ จุดที่ย่อนะเพื่อนๆ take note ไปจุดที่ย่อนะครับ เราไปดูใน time frame day 1 นะครับ จุดที่ย่อณตอนนี้นะครับ เพื่อนๆจดไว้ได้เลยนะครับ จุดที่สามารถย่อลงมาได้นะครับ หรือรอตั้งออเดอร์ซื้อไปได้เลยคือที่ 30,000นะครับ3,030 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นไทยบาทเอาไปคูณ 30 เอาเองนะครับ rate ปัจจุบันนะครับ หรือถ้าเป็นที่ออสเตรเลียก็เอาไปคูณ ตอนนี้ rate อยู่ที่ 1.29 นะครับ Australian dollar นะครับ เอาไปคูณเอานะครับ โอเคนะครับ ใครสามารถที่จะรอช้อนซื้อรอตั้งออเดอร์รับนะครับ ไปตั้งอยู่ที่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเส้น EMA นะครับ เห็นไหมครับ เส้นสีเขียวนี้เส้น EMA 9 นะครับ ใน time frame day 1 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 33,000 ก็ได้นะ 33,000 กลมๆ โอเคไหมครับ นี่เป็นจุดแนวรับที่อาจจะย่อลงมาได้เมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะวิ่งขึ้นไป 43,000 ก่อนถึง 45,000 แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องมาดูใน channel นี้นะครับ มันยังสรุปไม่ได้นะครับ ต้องมาดูใน channel นี้ว่า channel เนี้ยที่ผมบอกไปเมื่อกี้กล่าวมาเนี่ย channel ด้านบนเนี่ยจะ form pattern อะไร แล้วจะ sideway แล้วจะ break in break down นะครับ break out หรือว่าเออขอโทษครับ break up หรือ break down นะครับ ต้องมารอผม confirm อีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ เพื่อนๆเคลียร์นะครับตรงนี้ โอเค งั้นเราจะไปต่อกันที่นะครับ Ethereum นะครับ เรามาดู Ethereum Ethereum เป็นอย่างไรบ้างนะครับ Ethereum ก็เช่นกันครับ ตอนนี้นะครับค่อนข้างแล้วครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าเมื่อคืนนี้ขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะตีเส้นให้ดูครับ ขึ้นไปสูงสุดนะครับ ตอนนี้ยังวิ่งอยู่นะครับ 12,800 1285 ครับ ครับ ตอนนี้นะครับ Ethereum ก็ขึ้นไปสูงนะครับทำ high นะครับ 1293 ครับนะครับ1293 นี่เดี๋ยวมาดูยอดก่อนครับว่า ยังไม่ทะลุ all time high นะครับ all time high เขาอยู่ที่ 1373 โอเคไหมครับ ผมบอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ Ethereum all time high อยู่ที่ 1,373 US ดอลลาร์ ปัจจุบันเขากำลังพยายามจะขึ้นไปทำลาย all time high นะครับเขายังตามหลัง Bitcoin อยู่เนาะ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะ เพราะนั้นยังไปต่อได้นะครับ Ethereum ยังไปต่อได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนั้นจะสรุปง่ายๆนะ แต่อาจจะเห็นย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถามว่าจะย่อลงมาประมาณไหน ยังเป็นตัวเลขเดิมครับ 110 นะครับ 110 นะครับ ตั้งแต่ 10,000 นะครับ 10,000 ต้นๆ ถึง 1,000 นะเป็นจุดย่อตัวลงมานะครับถ้าเขาหมดแรงเขาอาจจะย่อตัวลงมาพักตรงนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้น Ethereum จะดูง่ายๆ ยังไงเขาต้องพยายามขึ้นไปทำลาย all time high ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครจะตั้งซื้อที่ 11,000 ตั้งแต่ 10,000 นะครับขอโทษครับ 1,000 US ดอลลาร์นะครับ 1,000 US ดอลลาร์ 1,100 ตั้งรอซื้อได้นะครับ หรือถ้าใครนะครับกล้าเสี่ยงซื้อได้เลยนะครับ Ethereum ซื้อเลยเพราะยังไงเขาต้องขึ้นไปทำ all time high อยู่แล้วนะครับซื้อได้เลยนะครับ ซื้อได้เลยแล้วก็ถือไว้นะ อันนี้คือระยะยาวนะครับ ถ้าใครเก็บสั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อตอนนี้ให้ตั้งรอซื้อข้างล่างนิดนึงนะครับ ถ้าใครเก็บระยะสั้นเนี่ยให้ตั้งซื้อที่ 1,000 ถึง 1,100 โอเคไหมครับนะครับ แล้วถ้าใครที่ถือยาวๆเลยครับ ถือแบบเหมือน Bitcoin นะครับ ซื้อได้เลยครับ เพราะยังไงเดี๋ยวมันต้องขึ้นไปทำลาย all time high แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ขอให้ใช้ข้อมูลที่ผมมาแชร์นะครับ การวิเคราะห์เนี่ยไปพิจารณากับข้อมูลของคุณนะครับที่นะครับศึกษาข้อมูลนะครับให้ลึกซึ้งอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ เอาข้อมูลของผมนะครับไปพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองดูให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นะครับชั่งน้ำหนักตัวเองว่าตัวเองนั้น สามารถมีความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนในพอร์ตของคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับฝากไว้แค่นี้นะเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือท่านใดสนใจนะครับ อยากมาศึกษานะครับ มาหาความรู้มาเรียนนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อยากจะมาเกาะเทรนด์อยากจะมาสร้างกำไรแบบ High Profit นะครับ อยากจะมารู้ว่า bull run มันจะจบเมื่อไหร่นะครับ และจะควรจะตั้งขายราคาที่สูงที่สุดเท่าไหร่ เข้ามาเรียนกับผมได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและก็ Bitcoin นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน Fundamental นะครับ หรือในด้าน Technical Analysis นะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้ผมจะไม่ทำคลิปเพราะพรุ่งนี้มีสอนนะครับ พรุ่งนี้มีสอนนักเรียนนะครับ อาจจะหยุดงดโพสต์คอนเทนต์1วันนะครับ อาจจะมาเจอกันอีกทีวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทุกๆ subscriber ทุกๆ like ทุกๆ comment นะครับ ทุกท่านคือกำลังใจของผมที่จะทำให้ผมผลิตนะครับคอนเทนต์ดีๆออกมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ